รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่สระบุรี ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของตำรวจในพื้นที่ พร้อมตรวจเยี่ยมการดำเนินการ การแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติชุมชนยั่งยืน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมคณะได้เดินทางมาที่จังหวัดสระบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของตำรวจในพื้นที่ โดยได้เข้าร่วมประชุมกับพลตำรวจตรีวิชิต บุญชินวุฒิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี และส่วนที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี จากนั้นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะได้เดินทางโดยรถตู้จากภูธรจังหวัดสระบุรีไปยังอาคารสิงห์สเตชั่น ตำบลกุ่มหัก อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินการ การแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติชุมชนยั่งยืน ของสถานีตำรวจภูธรหนองแค มีพันตำรวจเอกสิงห์ สิงห์เดช รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี พันตำรวจเอกสถิต สังประภัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองแค นายทศพล สินยบุตร นายอำเภอหนองแค และคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการ ร่วมให้การต้อนรับ นำเข้าห้องประชุมรับฟังการบรรยายสรุป ภาพรวมผลการดำเนินการจากคณะทำงาน การชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดแผนด้านการป้องกันยาเสพติด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในทุกกลุ่มเป้าหมาย ที่มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้มีภูมิคุ้มกัน มีทักษะในการป้องกันยาเสพติด โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนสถานศึกษา รวมถึงการเสริมสร้างความเข้มแข็งหมู่บ้าน และชุมชนเพื่อลดปัญหายาเสพติด และลดปัญหาอาชญากรรม ทางด้านพันตำรวจเอกสิงห์ สิงห์เดช รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี ได้กล่าวว่า จากสภาพของปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ คดีอุกฉกรรจ์ต่างๆ เกิดขึ้นจากผู้ใช้ยาเสพติดเป็นสำคัญ คดีต่างๆที่นำเสนอตามสื่อมวลชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีโครงการชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี ได้ดำเนินการคัดเลือกจาก สิบห้า สถานีตำรวจ ในสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี เลือกมาหนึ่งชุมชน โดยสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองแค ก็ได้เลือกชุมชนหมู่บ้านคลองระบายใต้ หมู่ แปด ตำบลกุ่มหัก อำเภอหนองแค เข้าโครงการ ซึ่งได้ดำเนินการตามขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นเตรียมการค้นหาผู้นำชุมชน เอ็กซเรย์ทุกพื้นที่เพื่อค้นหายาเสพติดและผู้เสพ ส่วนผู้ค้าผู้ขายได้ดำเนินคดีตามกฎหมาย และได้ดำเนินการสร้างกิจกรรมแรงจูงใจให้ผู้ใช้ยาเสพติดสมัครใจเข้าร่วมโครงการ News24 สมพงษ์ ปานรุ่ง ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน